โยโยโยสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้เราจะมาชี้แจงนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ M หรือของที่ผมได้ทำการขายออกไปคือต้องบอกก่อนว่าผมขาย M ออกไปเยอะมากนะครับแล้วก็มีการเทขายของออกไปเยอะพอสมควรนะครับเหตุผลที่ผมเทขายของออกไปเยอะเพราะว่าด้วยความที่จะเอาทุนเนี่ยมาหมุนใหม่นะครับผมมาหมุนใหม่นะแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะตอนนี้ที่ผมขุดอยู่อันนี้ขอบ่นต้นคลิปเลยนะครับว่า rate แบบแย่มาก rate แบบแย่มากทุกคนผมอ่ะมีการขุดสว่านนะครับผมขุดสว่านหนึ่งหัวเนี่ยอีกหนึ่งร้อยอันเน้นนะครับอีกหนึ่งร้อยอันคือต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะไม่ได้ทำคลิปเพราะผมรู้สึกว่าเออผมผมผมขี้เกียจทำคลิป <laughs> ก็เลยอยากจะขุดขายของระบายของออกไปชิวๆแล้วค่อยแบบมาโละของแล้วก็มานั่งทำคลิปใหม่นั่นเองเพราะว่ามันจะมี part อีก part หนึ่งที่มันจะลองตกปลานะครับผมแต่ว่าอันนี้ต้องดู patch วันอังคารก่อนว่าจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างผสมใหม่ไหมหรืออะไรยังไงเข้าบ้างต้องลองดูก่อนนะครับผมคิดว่าเออรอบหน้าเนี่ยหลังจากวันอังคารเสร็จไปเนี่ยผมน่าจะตกปลานะครับคิดว่าน่าตกปลาเนาะทีนี้เออวันน่ะได้มีการขาย M นะครับผมที่ขายของออกไปเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยผมขาย M ทั้งหมดสองช่วงด้วยกันนะครับผมอ่ะแบ่งเป็นช่วงแรกนะผมอ่ะช่วงแรกวันขาย M นะครับผมในราคาเก้าสิบบาท M ละเก้าสิบบาทฟังไม่ผิดครับ M ละเก้าสิบบาทผมขายให้กับ แซด เอ็ม เอ่อ วี สามสิบหก นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแกชื่ออะไรนะเออผมขาย M ให้กับ วี สามสิบหก อันนี้ในราคา M สิบสอง บาท M ละสิบสองเออไม่ใช่สิบสองบาทสิ สิบสอง M M ละเก้าสิบบาทครับเพื่อนๆ M ละเก้าสิบบาทก็ถือว่าไม่เยอะมากนะผมอ่ะก็มากดเครื่องคิดเลขตามวันได้นะผมมา ขายไปทั้งหมด สิบสอง M นะครับผม สิบสอง M นะครับคูณเก้าสิบนะครับผมอ่ะอันแรกเนี่ยผมได้หลักเงินมาเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ บาทจริงไหมครับอันแรกรอบแรกเนี่ยผมได้เงินมา หนึ่งพันแปดสิบ บาทนะครับผมอ่ะแล้วก็รอบที่สองครับรอบที่สองเนี่ยผมได้ทำการขาย M อีกรอบนึงนะครับวันได้ทำการขาย M อีกรอบนึงจำนวน สิบห้า M นะครับผมและก็ M ละหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมอ่ะอันนี้คือราคากลางของเซต M เนาะอ่ะราคาหนึ่งร้อยห้าบาทครับเพื่อนๆอืมราคาหนึ่งร้อยห้าบาทครับมามาดูกันนะครับ โอเค ผมขายไป สิบห้า M คูณด้วยหนึ่งร้อยห้าบาทครับโอเคเท่ากับว่ารอบที่สองเนี่ยผมได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทบวกด้วย หนึ่งพัน นะครับผมแปดสิบ บาทของรอบแรกนะครับผมเท่ากับว่าผมอ่ะจะได้เงินนะครับผมทั้งหมดนะครับผม อ่า สองพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับก็เท่ากับว่าวันเนี่ยมันมีของที่ยังขายไม่หมดอีกเยอะอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆเยอะอยู่พอสมควรแต่คิดว่ารอบรอบล่าสุดเนี่ยที่ผมลงทุนจอบนะครับผมไอ้สว่านไม่ใช่จอบสิสว่านสองหัวไปเนี่ยสองเอ่อหนึ่งร้อยกว่าอันเนี่ยตีเป็นเงินประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่าตัวของ อี เอ็กซ์ พี ผมก็ยังขายได้อยู่นะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมนั่งคำนวณเสร็จสับกำไรและจะตกประมาณเกือบสองร้อยบาทถ้าขายออกหมดนะนะครับเพราะว่าหลอด อี เอ็กซ์ พี ผมรับมาในราคา หกจุดห้า บาทมั้งผมจำเป๊ะๆไม่ได้อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะผมซื้อของมาเยอะนะครับผมอ่ะอันนี้ก็มีการขายออกไปบ้างแล้วประมาณหนึ่งนะผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าการขุดเนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากมันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะจนเกินไปจนผมแบบเอ่อคล้ายๆกับซื้อหลอดเปล่ามาดูดแล้วก็ไปขายเอาไปขายเอาไปขายไปขายเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมปล่อยให้ อี เอ็กซ์ พี มันตันเลยมันก็คงเสียดายเนาะผมก็เลยเลือกที่จะเอาซื้อหลอดเปล่าเนี่ยแล้วก็มามาดูด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ขายดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้ทั้งมันได้กำไรด้วยอะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะอ่ะ แล้วก็อันนี้พูดก่อนว่าผมซื้อไอตัวของสว่านเนี่ยสว่านหนึ่งหัวมาอีกร้อยอันนะเพื่อนๆวันซื้อสว่านอีก หนึ่งหัวน่ะมาอีกร้อยอันแต่ว่า rate แบบแย่มากเพื่อนๆ rate แย่มากตั้งแต่มีการอัปเดต patch มา rate แบบแย่มากนะครับผมของ cast ไม่ได้สักชิ้นเลยเพื่อนๆคุณฟังไม่ผิดครับของ cast ผมไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวเพื่อนๆหนึ่งร้อยอันอะมัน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 เกินไปอ่ะคือจริงๆอ่ะผมไม่ได้กะจะทำคลิปเพื่อนๆไอ้ผมซื้อมาร้อยอันเนี่ยผมรู้สึกว่าเออจริงๆผมอยากจะขุดเพื่อที่จะเหมือนกับมาตั้งขายของแล้วแบบขุดเฉยๆเออคือแบบไม่อยากว่างอ่ะไม่อยากวางของขายเฉยๆผมอยากขุดไปด้วยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออการขุดเฉยๆเผื่อมันได้ของแบบพวกเอ่อพวกปีกพวกอะไรเนี่ยมันจะได้ราคามาประมาณนึงใช่ไหมผมก็เลยเลือกที่จะแบบขุดขายขุดขุดขุดเพราะว่าต้นทุนมันไม่ได้แพงมากเพื่อนจอบหนึ่งอันจอบสว่านหนึ่งหัวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบเอ็ดบาทสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดห้าหรือสิบสองบาทโดยค่าเฉลี่ยราคามันจะอยู่ประมาณนี้ผมก็เลยแบบเอ้ยมันก็ไม่ได้แพงมากร้อยอันก็ประมาณพันกว่าบาทนะประมาณพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะประมาณนี้ผมก็เลือกที่จะขุดไปเพราะว่าถ้าผมได้ลูกแก้วมาหรือได้ของแคสมามันก็สามารถผมลองคำนวณดูแลการขุดนะครับผมการขุดหนึ่งหัวนะครับผมโอกาสนะครับเน้นนะโอกาสขาดทุนเนี่ยน้อยมากน้อยมากจริงๆเท่าที่ผมลองทำมาหนึ่งหัวผมว่าโอกาสขาดทุนน้อยมากจริงๆแต่ทีเนี้ยมาเจอ patch มาเจอการอัปเดต patch นี้ไปผมเรียกว่า stun นะผมตอนนี้ผมขายของนะผมขายของมูลค่าของผมที่ขายของออกไปเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้คืนทุนเลยมั้งตอนนี้น่าจะขาดทุนไปเยอะมากน่าจะขาดทุนไปแบบอู้น่าจะแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมตอนนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าเออน่าจะจับน่าจะเข็ดหลาบกับการขุดแล้วนะครับผมคือจริงๆอ่ะผมจะทำอีกคลิปนึงวันจะทำอีกคลิปนึงก็คือเป็นการทดลองตกปลาหนึ่งร้อยอันนะครับผมทั้งหนึ่งหัวแล้วก็สองหัวอ่ะผมก็จะมีการทดลองเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าการทดลองนั้นอ่ะผมต้องลองดูวันอังคารก่อนว่าวันอังคารเนี่ยมันจะมีของหรือจะมีแพทอะไรเข้ามาคือได้ยินข่าวลือเยอะมากๆว่าจะมีเกี่ยวกับผสมเก่าเข้ามาหรือแบบอะไรเข้ามาเนี่ยผมก็เลยลองชั่งใจอยู่เอ้ย คุณลองจินตนาการนะถ้าผสมเก่าเข้ามาเพื่อนๆลองคิดสภาพดูถ้าผสมเก่าเข้ามาแล้วแล้วแล้วเออเหมือนคล้ายๆกับว่าของเนี่ยอย่างปลาฉลามอ่ะมันไม่เป็นที่นิยมแล้วอ่ะแล้วปลาฉลามมันดันตกสมมุตินะมันดันตกเข้ามาเนี่ยผมจะทำไงมันก็มีโอกาสขาดทุนสูงเนาะการลงทุนต่างๆเนี่ยผมพูดตรงๆนะครับว่ามันมันก็มีโอกาสขาดทุนสูงแหละแต่ว่าเราพยายามจะปิดโอกาสขาดทุนตรงเนี้ยในเรื่องของการหา ของที่มันมีราคาตัวอย่างเช่นถ้าเป็นขุดตอนนี้มันมีราคาก็จะเป็นพวกปีกนะครับพวกนั่นพวกนี้มันจะมีราคาจริงไหมครับมันก็เลยแบบโอกาสขาดทุนก็จะต่ำแต่ในทางกลับกันเวลาเราตกปลาเพื่อนตกปลาของที่มีราคาจะเป็นแค่ฉลามฉลามหนึ่งตัวราคาถ้าเป็นตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินนะครับจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหรือหนึ่งร้อยสิบบาทโดยค่าเฉลี่ยประมาณนี้คือหนึ่งตัวนะแล้วถ้าสมมติว่าผมขุดเออผมผมตกปลาเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนะแล้วผมได้ฉลามมาสิบตัวเนี่ยโอเคผมก็โอเคโอกาสคุ้มทุนก็จะสูงจริงไหมแต่ถ้าผมไม่ได้ปลาฉลามเลยล่ะ หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยโอกาสขาดทุนจะต่ำมากนะครับไม่แปลกครับที่คนจะแห่มาขุดกันเยอะนะครับเพราะว่าของของในเรื่องของการตกปลาเนี่ยมันแย่มากนะครับลูกแก้วเนี่ยคือแบบลูกแก้วมีแค่บวกเก้าเองมั้งลูกแก้วบวกเก้าที่แบบดูดีนะครับผมที่เป็นสีขาวเนาะที่เหลือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็รู้สึกว่ามันก็เฉยๆอ่ะผมก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะการลงทุนผมเน้นเน้นไปทางการขุดมากกว่าโอกาสขาดทุนต่ำนะครับแต่ทีนี้มีมีหลายคนขอมาเกี่ยวกับเรื่องการตกปลาทีเนี้ยไอ้คลิปการตกปลาน่าจะมาแถวๆวันอังคารนะครับต้องดูก่อนว่าต้องดูก่อนว่าเอ่อ rate นะครับผม rate ของการตกปลาหรือแบบของการในการอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันเป็นในรูปแบบไหนด้วยนะครับผมอันนี้ต้องดูเทรนของของเกมนะครับผมอ่า คือตอนนี้ผมรู้สึกว่า M มันขึ้นเพราะว่าเหมือนกับมีมันมีช่วงหนึ่งที่คนปั๊ม พี วี พี กันมั้งแล้วแบบเวลาเราชนะเราได้แต้มเราได้แบบเหมือนคล้ายๆชนะติดๆกันเนี่ยมันจะได้เงินเนาะแล้วมันก็จะมีเงินที่เยอะมากๆตอนนั้นนะมันก็จะมีเงินที่เยอะๆๆๆๆๆจนทำให้เหมือนคล้ายๆกับว่าจนทำให้ M มันเฟ้อตอนนั้น M ก็เลยตกนะครับตอนนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ M ปกติแล้วผมคิดว่า M น่าจะไม่ได้ขึ้นไปเยอะกว่านี้แล้ว M น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วแหละคิดว่านะก็เลยเร่งเลือกที่จะเร่งขายของให้ออกไปเร็วๆนะครับแล้วก็จะเอาเงินมาหมุนนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมอ่ะก็รอดูแล้วกันว่าตอนนี้นะครับผมผมจะคืนทุนหนึ่งร้อยอันหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าคืนนะครับดูสภาพแล้วไม่น่าคืนทุนนะเพราะว่าลงมันยังไม่ถึงมันได้ยังมันได้มันยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้งที่ผมลงทุนไปตอนนี้นะเออแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปเราก็เฉยๆนะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากก็คือขุดขุดเฉยๆขุดค่าเวลาเฉยๆนะผมประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ see you next time นะจ๊ะทุกคนก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับผมมันกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้อัดคลิปดึกมากไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย